เข้าสู่ในชั่วโมงสุดท้ายนะครับช่วงสุดท้ายเบรกสุดท้ายกับช่วงเวลาของแขกรับเชิญนะฮะทุกสัปดาห์จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเครียดนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เขาเรียกอะไรอ่ะ
ก็เป็นกระแสไงแต่ธรรมดาเป็นกระแสในช่วงสัปดาห์นั้นๆ
มันเป็นกระแสข่าว คือมาจัดรายการกับพี่ก๊อฟเนี่ยเรื่องบันเทิงน้อยผมบอกได้เลยว่าคือปกติชีวิตผมเนี่ยผมจัดรายการวิทยุเนี่ยผมมีแต่เรื่องบันเทิงอะนะแต่ว่าพอมาจัดรายการทีวีเนี่ยนะฮะจะมีแต่เรื่องฆาตกรรมพี่
ใช่ใช่
เรื่องเป็นประเด็นในสังคมนะฮะวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เบาที่สุดตั้งแต่
soft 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 อีกอย่างมันช่วงเกาะกระแสพอดี
ซอฟต์มานะครับ แนะนำแขกรับเชิญเองเลยพี่ก๊อฟใครวันนี้มาอยู่กับเรา
อ่า ผมว่าหลายคนที่เป็น คนจังหวัดภูเก็ตคนคงเคยเห็นหน้าค่าตาน้องผมคนนี้ดีนะครับ
ครับ
พวกเราเรียกชื่อสุมันแต่ชื่อจริงชื่อคุณวิทยา
ครับ อ๋อ
สิงคาระ
คิดถึงวิทยา
ใช่แม้
อ่าครับ
กำลังดัง
เป็นหนังแล้ว
สวัสดีก่อนเลย
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับพี่
ับ
สุมันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ให้เกียรติมาร่วมรายการ
ล่าสุด
ครับ
เรามีการแถลงข่าว
ฮะ
ภูเก็ตไบค์วีคโดยท่านผู้ว่าการจังหวัด
ขอภาพอีกทีก็ได้นะ
นะครับ ก็เนี่ยแถลงวันนี้นี
<laughs> มีใครบ้างอะ
่ โปสเตอร์
นี่งานแถลงข่าวนี่นะครับ
อือหือ
ก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านผู้อำนวยการททท
ใช่
นะฮะแล้วก็มีเทศบาลด้วยเหรอพี่
เทศบาลนคร
เทศบาลนคร
ก็รองกวีตัวแทนแล้วก็จะมีเทศบาลเมืองป่าตองซึ่งฐานะเจ้าของพื้นที่ในหาดป่าตองแล้วส่วนเทศบาลนครเจ้าของพื้นที่สะพานหิน
ท่านรองกวีครับ
ปีนี้มีจัด2สนาม
งงมากเลยเอางี้ก่อน
2 เวที ให้คุณสุมันพูดดีกว่า
Bike Week เนี่ยฮะจริงๆแล้วเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ20 ปีที่แล้วเนี่ยเอาแต่ว่าครั้งแรกเลยพี่สุมันจัดเนี่ยตัวเองเป็นคนขี่ฮาร์เลย์อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่พี่
เริ่มแรกขี่อะไรอย่างนี้ดีกว่า
เริ่มแรก
อ่าครับ
ต้องถามว่าประธานเลย
นานเลยนะพี่ถ้าพูดอย่างเงี้ยนาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมี
ย้อนหลัง
นาน
เวลา
สมัย
นานนะ
เอาเริ่มแรกเลย
หนุ่ม
ครับ คือตอนอายุ16อะพี่เป็นครั้งแรกที่แบบ
ฮะ
คือไปเรียนที่กรุงเทพแล้วทีนี้ก็ไปเจอเพื่อนรุ่นพี่ที่เขาอยู่เขาเรียกตอนนั้นอยู่ที่ท้องสนามหลวง
ครับ ครับ
ตอนนั้นยังไม่มี
ๆโอ้โห
ยังไม่มีจตุจักรแล้วก็อยู่ในช่วงแบบ
ยังขายนกขายอะไรกันอยู่แถว
ใช่ ใช่
ครับครับพี่ครับครับครับ
นั้นอยู่อ่ะนานมาก
อืม
ก็คือ
ครับครับ
ก็ไปเจอรุ่นพี่พอดีผมทำพวกธุรกิจค้าหนังพวกเข็มขัดกระเป๋าหนังรองเท้าหนังเงี้ยก็
อืม
ครับ
เพื่อนทั้งหมดที่อยู่ในแถวในสวนจตุจักรเขาจะขี่พวก chopper กัน
ครับครับ
แล้วอยู่ในช่วงรอยต่อตอนนั้นมีรุ่นพี่คนหนึ่งคือคุณพีททองเจือ
อืม
พี่พีท
ทีนี้ก็พาให้รู้จักว่าเอ้ยพวก chopper เนี่ยตอนนั้นก็เป็นมันค่อนข้างจะดูเป็น
อืม เป็นยังไง ใช่
ฮะ
character อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ เป็นที่มาพี่ก็ไปชอบรถมอเตอร์ไซค์ก็ซื้อคันแรกก็เป็นไอเขาเรียกยามาฮ่าวีลาโก้
วิลาโก้
วีลาโก้พี่ตอนนั้นอายุ16พี่16 ครับ
16 ขี่วิลาโก้นี่ก็หรู
อุ้ย 16 นะ
ครับครับนะ
แล้วนะ ขา
ไม่
ครับพี่ 16
ถึงแล้ว
ธรรมดาแล้วนะ
เด็กข้างบ้านขี่เวฟอยู่เลย16 เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับวีลาโก้แล้วก็ขี่มาเรื่อยก็เปลี่ยน street เปลี่ยนอะไรครับในเพื่อนตอนนั้นขี่กันไม่กี่คน
กลับมาแล้วตอนนั้นกลับมาอยู่ภูเก็ตแล้ว
กลับมาทำร้านอยู่ที่ใต้เพลินพี่ตอนนั้นนะครับอยู่ใต้เพลิน
อยู่ใต้เพลินก่อน
อืม
ตอนผมไปเจอนี่อยู่ข้างร้าน
ก็
ชื่อร้านอะไรสุมันตอนนั้น
หมี่แล้ว
ชื่อร้านซูมันเลยครับพี่ชื่อร้านซูมันเลยครับแล้วก็ทำกับ
ใช่ชื่อ สุมันเลยใช่ไหม
กันมาก็เป็น 10 ปีนะพี่
ก็ขายไงอุปกรณ์เสื้อหนัง
ก็จริงๆแล้วทำเรื่องค้าเงินมั่งขายเสื้อผ้าบ้างอะไรเงี้ยนะครับพี่จน
อืมอืมอืม
โชคดีว่าขายสินค้าที่นักเรียนนักศึกษาเขาชอบ
อืม
ครับ
ก็ มีนักเรียนก็ซื้อ
อืม
เสื้อผ้าอยู่เฉพาะที่เราว่า
อ่าฮะ
ผมเคยไปผมเคยเห็นผม
งั้นนะพี่ ครับครับ
ผมไป
เคยไปซื้อเสื้อ
ครับ
ผมเข้าไปซื้อไอ้นี่เข็มกัดพวก
ครับ ครับ
Sheriff อะไรพวกเนี้
นะฮะ
ครับครับ
ยกำลังฮิตกำลังฮิต
ครับโชคดีพี่ก็คือทำแล้ว work
work ฮะฮะ
ก็ work แล้วก็เป็นที่มาว่าได้
เออ ทำเปิดตรงนั้นได้กี่ปีคุณสมัน
ปิดเปิด14ปี15 ปีพี่แถวแถวใต้เพลินตรงนั้นนะครับก็คือ
ตรงนั้นเลยนะ
อืม
ทำมาแล้วก็ขยายไปป่าตองบ้างอะไรบ้าง
ไปเรื่อย
อืม
ไปเรื่อยเพราะมีทีมงานมาเยอะขึ้น
ๆจับฮาร์เลย์จริงๆเนี่ยวันแรกเนี่ยพี่
อายุเท่าไหร่ดีกว่า
อายุ 19ครับอายุ 19 ครับ3 ปีครับ
3 ปีนะพี่คิดดูนะจากขี่วิลาโก้ Street นี่ up ขึ้นมาเป็นฮาร์เลย์คันแรกจำได้ไหมว่าขับคันไหนอยู่พี่
ครับ ครับ ครับ
รุ่นอะไร
เป็นไดนาโลไรเดอร์ปี 1979 ครับตอนนั้นก็คือเป็นคันแรก
ไดนาโลไรเดอร์
1979
ครับเป็นคันแรกเพราะว่าตอนนั้นมีผมมีโกโลม
พี่โลม
มี
อืม
เสียบอยมีกูเจนอะไรเงี้ยนะครับรุ่นนั้นเพราะคนที่ขี่ฮาร์เลย์นั้นมีอยู่แค่2-3คน
พี่โลม ครับครับ
อืม
ในภูเก็ตใช่ไหมฮะฮะ
ครับในภูเก็ตยุคนั้นนะครับก็ มีโอกาสไปขี่รถไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่อนที่กรุงเทพก็ได้รู้จักพี่กรุงเทพเยอะมากขึ้น
ฮะฮะ
แล้วก็ถามว่าเฮ้ยเราพร้อมที่จะจัดงานที่ภูเก็ตไหมอะไรเงี้ยนะ
อ๋
อืม
ก็เป็นที่มาพี่ในยุคแรกๆนี่ก็แบบ
อ
ตอนนั้นจังหวัดอื่นหรือที่อื่นเคยจัดไหม
ยังไม่มีกิจกรรมแบบนี้เลยเพราะว่าคนที่ขี่รถเนี่ยรู้จักกันทั้งประเทศ
อืม
รู้อ๋อส่วนใหญ่รู้จักกันทั้งประเทศเลยเหรอฮะ
พี่ ทั้งประเทศเพราะว่า
แต่ก็ไม่มีการจัดงานรวมตัวอย่างนี้
ผมเคยได้ยินมาอย่างนี้ทีมนะแอดคาราบาวเนี่ยที่เขาจะ
ครับครับ
เขาขี่ของเขาธรรมดา
ได้เขาจะขี่ฮาร์เลย์เขาจะขี่ไปเขาใหญ่ส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะขี่ขึ้นเขาใหญ่กัน
ใช่ ใช่ใช่ครับก็เนี่ยก็อยู่ในวงการพวกพี่ตอนนั้นสมัยน้าแอด
อืม
ฮะ
น้าทอม
ทำดัน
แล้วก็สาบ
อืม
ดี
จำปาดิบอะไร
น้ำหมู
ใช่ใช่
พวกเนี้ยนะก็คือ
อ่าฮะ
ใช่
ส่วนมากคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์รุ่นแรกๆอ่ะ
ก็เป็นนักดนตรี
จะเป็นศิลปินคน
ศิลปิน
ใช่
มีชื่อเสียงแล้วก็ครับ
ก็แน่นอนสิครับพี่รถพี่ซื้อมอไซค์พี่ซื้อรถได้เป็นคันเลยนะฮะอ่าฮะ
ครับ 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 ครับมันต้องชอบด้วยนะพี่ถ้าไม่ชอบเพราะว่า
มีตังค์เดียวไม่ได้นะ
ครับชอบต้องชอบเพราะว่า เราชอบพี่เราชอบเพราะว่าซื้อที่ดินแปลงตรงนั้นก็ราคาเท่ากับมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอ่ะ
อืม
ใช่เออเข้าใจ
เพราะ
<laughs> จริง
เปรียบเทียบสมัย
ครับครับ
เข้าใจใช่
นึกออกเลย
ครับเพราะว่า
ใช่ใช่
แต่ทีเนี้ยผมอยาก
ไปซื้อ ครับ
รู้ว่า
ครับ
ตอนที่สุมันไปเจอพี่ๆเนี่ยเขาบอกเฮ้ยลองมาจัดงานเนี่ยเราถือว่าเป็นเราเป็นจังหวัดแรกเลยไหม
คือเราเป็น ต้นฉบับเลยก็ว่าได้เพราะว่าเราเป็น
อืมอืมอืม
ต้นฉบับ
center point เพราะแต่ก่อนเราก็จะไปแบบขี่จากกรุงเทพไปเพชรบูรณ์ไปเชียงใหม่ไปอุบลก็ไปเรื่องของไปเน้นไปงานคอนเสิร์ตมากกว่าโอเค
ฮะ ครับ เน้นหนาวหนาว อ่าอ่า
อืม
คาราบาวเล่นที่ไหนก็เอ้ยไปกันนะอะไรเงี้ยนะครับพี่แล้วจนมาถึงว่า
อ่า ฮะฮะ
มารู้จักเพื่อนมาเลเซียเรื่องจากสิงคโปร์มากขึ้นก็แบบพี่ก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยถ้าเราอยู่กรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยเราไปมาเลมันไกลไปนะเอาเป็นว่าไปภูเก็ตไหม
ฮะ
ไปเที่ยวภูเก็ตกันดีกว่าเพราะว่าครึ่งทางกันว่าเป็นที่มาใช่ใช่
มาเจอกันตรงกลางมาเลก็ขึ้นมาพวกที่กรุงเทพก็ขี่กันมา
ใช่ครับ ครับครั้งแรกเราก็ไปจัดกันตอนนั้น150คันครับปีแรกที่หาดมิตรภาพทางไปลาวัย
อ๋อ
หาด
ครับ
ก่อนถึงลาวัยอยู่
มิตรภาพเดี๋ยวกันนะพี่
ครับ
ด้านซ้ายมือ
ลาวัยอ่าฮะอ่าฮะ
ครับใช่ครับจัดอยู่ที่หาดมิตรภาพนี้
ลงควรลงไป
ถึง3-4 ปีนะครับ3-4 ปีครับ
ผมเคยเห็นรูป
มีรูปอยู่
3-4 ปี
มี
ใช่ไหมพี่
ครับครับ
รูปเขาเก่าๆเลย
ครับครับ
เดี๋ยวกันนะปีนี้2014
ใส่เลแบน
ครับ
แสดงว่า 199
ตอนนี้1995ปีแรกครับปี
โอ้โหเห็นไหม
โอ้ย
2538ครับครับ
ผมยังไม่ลงมาอยู่เลยโอเค
ครับ
เริ่มต้นครั้งแรกเลยตอนนั้นพี่ชูมันรวมตัวกันได้ยังไงติดต่อกันยังไงแล้วเรา
คือ โชคดีมีฝรั่งที่ชอบขี่รถมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะฮาร์เลย์เดวิสันเนี่ย
ที่อยู่ในภูเก็ตอ่ะ
อยู่ในภูเก็ตเขาเป็นเหมือนกับ เป็นคนที่เรารักกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
ชอบกันอืม
เป็นอาจารย์ที่เขาทำโครงการเขาเรียกว่า Gibbon Project นะครับชื่อครับโครงการชนีที่
ชะนีอ่ะเกี่ยวชะนีโครงการ
อ๋อใช่
น้ำตก
ชะนี
ใช่ที่ปากคอก
บางแป ครับคุณทีดีเนี่ยเขาจะเป็นเขาเรียกว่าอดีตทหารอเมริกันเวียดนาม
อืม
อือหือ
ก็สอนให้พวกผมได้รู้จักเฮ้ยฮาร์เลย์เป็นแบบนี้นะ
อืม อืม
อืม
อะไรอย่างนี้นะ
อืมอืม
แล้วก็มีโอกาสพาไปเที่ยวอเมริกาพาไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับ
ว้า
อุ้ยเอออันนี้เรา
ก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวแล้วก็
ในวันนี้เราไม่เคยรู้ไม่ขนาดผมสนิทกับสุ
ลอยเออเราไม่เคยรู้
ครับ
วรรณนะ
เออ
ครับ
ผมไม่เคยรู้เลยนะ
แบบอ๋อนี่เห็นไหมต้องมี
ผมไม่เคยรู้วันนี้ผมต้องการเปิดประวัติเขานะนี่คือ
เขาต้องมีพันธมิตรพี่เขาต้องมี
ครับครับ
ตำนาน
พันธมิตรพอเข้าไปอยู่ในวงการสองล้อของฮาร์เลย์แล้วเนี่ยพี่ชูมันได้
ครับ
connection เยอะขนาดนี้เนี่ย ฟอร์มตัวเท่าไหร่ถึงจะจัดขึ้นมาได้มันเพราะมันต้องติดต่อ
เป็น
เดี๋ยวนี้ผมมีข้องใจไอ้วันที่จัดงานวันแรกที่มิตรภาพเนี่ย
เยอะดิพี่ พี่เข้าใจเรื่องอะไร
ครับ
เออเนี่ยพี่ไป
ครับ
รูปแบบมันเป็นยังไง
ฟอร์มได้ยังไง
คือเราคิดว่าถ้าสมมติว่าเราจะจัดงานเพื่อรองรับคนไทยเนี่ย
อืม
จัดที่ไหนก็ได้
อืม
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเราจะจัดต้อนรับชาวต่างชาติเนี่ยมันตอนนั้นเนี่ยหาดมิตรภาพที่ Friendship Beach เนี่ย เจ้าของเนี่ยเขาเป็นกงสุลอเมริกัน
อื
นะครับ
ม
อืม
แล้วก็ติดต่อท่าน เพราะว่าผมก็เริ่มรู้จากฮาร์เลย์มันต้องเป็นรถอเมริกานะอะไร
อเมริกา
ฮะฮะ
เงี้ยก็คือตีซี
ดึงโยงเข้ามาเรื่องหน่อย
ดี ใช่ใช่
ครับ
ดึงเข้ามา story หน่อย
เออเออเออเข้าใจเข้าใจ
โอเค
ก็ไปอยู่ที่ท่านก็ จัดอยู่ตรงนั้น 2-3 ปีก็คนที่มาก่อนมันคนค่อนข้างจะมีกระตังนะพี่มัน
อืม
อืม
เราเด็กบ้านนอก
ไม่มีได้ไงดูดิ
ว่าพี่ฮาร์เลย์เท่าไหร่ล่ะ
เราเป็นคนชาวเกาะอะพี่แล้วเราก็เป็น
ฮะฮะ
เด็กที่จบที่นี่อยู่ที่นี่ยังไม่รู้ว่าไอ้ขนบธรรมเนียมประเพณีของวัฒนธรรมที่เมืองนอกอะ
เขาอืม
เออของอเมริกันก็เป็นยังไง
ครับ
ครับก็ด้วยโอกาสที่ดีก็แบบจนทำให้เรามีความรู้สึกว่า
อืม
สังคมเนี่ยโอเคนะที่เราชอบนะพี่ก็เลย
อืม
happy อืม
แบบ ด้วยความที่เราเป็นเด็กก็แบบพี่ใช้ทำอะไรทำหมดเลย
ทำ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
พี่แล้วเขาเป็นประธาน
เขาแต่แปลว่าทำอย่างนี้มาตั้งแต่
ครับ
เขาเป็น
เด็กๆแล้ว
ครับครับ
ประธาน
ไม่ตอนนี้เขาไม่ได้สนใจเรื่องตำแหน่งนะ
ครับครับ
เออฮะ
เดี๋ยวเขาจะใช้คำว่าผู้ประสานงานตลอดจริงๆแล้วเขาอ่ะ
เออ
ครับ
คือเขาเป็นผู้จัด
ประธานกันเออผู้จัด
คือแต่ก่อน
เขาไม่ใช่ประธานนะแต่เขาเป็นผู้จัด
ครับมันมีอยู่แค่ 4-5 คนก็ร่วมกันแบบตอนนั้นเนี่ยประธานก็ขึ้นไปปีนเชือกแขวนป้ายข้างหนึ่งผู้
คือทำเองทุกอย่างเป็น
รองประธานก็แบบช่วยแขวนอีกป้ายหนึ่งอะไรเงี้ยครับพี่
general manager
นั่นแหละยันถึง
เออ
ครับ
พันโลงไง
เออเออเออ
ครับก็พองานเลิกก็ประธานก็กวาดขยะก็ประธานเปลี่ยนมาประมาณเป็น10
เก็บเองหมดเออ
คนแล้วครับพี่ก็คือ
ตอนนั้นครั้งแรกที่จัดมิตรภาพเนี่ย
อ๋อ
ครับ
เราจัดกี่วัน
จัดก็อยู่ในจังหวัดภูเก็ตก็ครบอาทิตย์นะพี่แต่ว่า
โอ้อาทิตย์เหมือนกัน
กิจกรรมที่อยู่
ช่วงสงกรานต์นี้ไหมฮะ
ชื่อเดียวกันไหมประมาณ
สงกรานต์ครับภูเก็ต Bike Week ครับเพราะว่าที่เลือกสงกรานต์นี่เนื่องจากว่า
อืมแบบ
ผมไปบอกพี่เขาว่าพี่ ผมทุกปีเวลาสงกรานต์เนี่ยคนทั้งภูเก็ตเขาแห่ไปเชียงใหม่หมดเลยพี่
อ๋อไปเที่ยวเทศกาล
จริงใช่
ก็คือแบบ
เขา
อ่ะคูเมือง
แล้วก็บอกพี่เขาว่าเฮ้ยพี่ภูเก็ตมันร้างเลยนะพี่สงกรานต์เนี่ย
เออเออเออ
เงียบเงียบ
แล้วมันเป็น long weekend เปลี่ยนกันไหมเราก็แบบเลยอาศัยที่ว่าถ้ามันเงียบเหงาขนาดเนี้ยแล้วก็ชวนพวกมาเลพวกสิงคโปร์
เออ
เขามากันดิ
พวกนี้
เออ
เออ
มาสงกรานต์บ้านเราก็เป็นที่มาเลยว่าคนในสงกรานต์ก็เริ่มคึกคืนขึ้นไปจาก
เออฮะฮะฮะ ครับ
ก็โดนเราดึงชาวต่างชาติเข้ามา
ปีแรกยังไม่มีเฮลิคอปเตอร์ลงมาโชว์อะไร
ครับ
อ๋อไม่มีไม่มี
ยังไม่มี
ยังไม่มี
ผมอยากให้ผมถือขึ้นไปได้
ยังไม่มี ครับยังไม่มีครับ
ผมเป็นช่างภาพมาแล้วผมมี
ยังไม่มี
โอเค
เฮลิคอปเตอร์
แต่ด้วยความที่ความร่วมมือนะครับมันเป็นกิจกรรมดีอย่างหนึ่งคือแบบ
ฮะ
คนที่อยู่ในเกาะคนที่เป็นคนภูเก็ตเราทำงานเนี้ยเราไม่ได้เป้าว่าจะต้องทำเพื่อเงิน
อือฮึ
ได้ยอดได้อะไรทำให้มันได้อะไรขึ้นมา
นะพี่ คือครับขอให้แบบได้ทำงานในอาทิตย์หนึ่งก็แบบ ด้วยความปะติดปะต่อตรงที่ว่าเพื่อนมาภูเก็ตเนี่ยเราในทั้งปีเราไปเที่ยวแต่บ้านเขา
ฮะ
พอเขามาหาบ้านเราผมก็พยายามพูดกับเพื่อนๆนะโอกาสที่เราเคยเจอก็คือว่า เขามาบ้านเราหนึ่งอาทิตย์เราดูแลเขาดีเราไม่นอนอยู่กับบ้านเราก็ออกไปต้อนรับ
ฮะ
อืม
เพื่อนเฮฮาสนุกกับเขาพาเขาไปแนะนำว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวตรงไหนอาหารร้านไหนน่ากินโรงแรมไหนน่าพักกลางคืนอยู่ยังไงกลางวันเที่ยวตรงไหนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ อืม ฮะ ฮะ อืมอืมอืม
เราดูแลเขาแค่ครั้งเดียวแต่หลายท่านที่รู้จักเป็นรัฐมนตรีเป็น
ครับ
ใช่ผู้นำเหมือนกันนะ
ประธานเป็นถึง
สุลต่าน
สุลต่านเป็นถึงกษัตริย์เป็นถึงรัฐมนตรี
ใช่
อ่า
พอเราไปเยือนเขาที่บ้านเนี่ย
โอ้โห
เขาดูแลเราอย่างกับแบบกับแขกบ้านแขกเมือง
<laughs> พระราชา
ใช่
ครับแขก
อ๋อ
จริงจริงนี่เรื่องจริง
อย่างนั้นเลยเหรอพี่มันอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับก็ทำให้เป็นโอกาสนะครับพี่ก็
เออ เออ
โอกาส
จริง
ถ้าทุกคนคิดว่าสังคมตรงนี้
เขาคิดดีก่อนเขาไม่สนใจว่าใครเป็น
ครับ
เออเขาไม่
ใครเขาไม่
ได้ทำธุรกิจไงนึกออกปะ
คือใครมาบ้านผมอะผมก็ดูแลแบบเนี้ยผม
ใจชอบ
ครับ
ไม่ได้สนใจว่าคุณจะตำแหน่งอะไรขนาดนั้นหรอกเออ
ไม่โปรโมทบ้านเราอย่างเดียวไงพาไปรู้จักสถานที่ต่าง
ครับ
พี่แล้วอย่างเวลาเข้ามาเนี่ยที่พักเราต้องจัดให้ด้วยป่ะ
ถ้าเขาถามผมก็จะแนะนำเขาว่าอย่างนี้โรงแรมนี้อะไรเงี้ยนะครับแต่ทุก
ๆอืม
อ๋อ
แต่เขามี connection ก็ไม่เป็นไร
วันนี้ ครับแต่ทุกวันนี้มันมีเขาเรียกว่าเขามา19 ปีเนี่ยเขาบางคนนะเขามีครับเ
เขารู้หมดแล้ว
<laughs> เขารู้หมดแล้ว
ขารู้ครับใช่ครับคือเขารู้มากกว่าเราด้วยซ้ำอย่างเงี้ยครับ
กลุ
อืม
อืม
ครับ
มันเป็นที่มา
ครับ
คือมาเนี่ยตอนนี้พี่มันไม่ต้องไปห่วงเลยว่าเขาจะนอนที่ไหนกินยังไงอะไรเราสบายเต็มที่
ไม่ต้องครับเพราะตอนนี้เนี่ยมันทีมงานเนี่ยในภูเก็ตที่ขี่บิ๊กไบค์ตอนนี้เราเกือบพันคัน
เยอะ
พันคันเลยเหรอพี่มีฮาร์เลย์อยู่คัน
พันคันนะครับตอนนี้จากรถที่เมื่อ 20 ปีที่แล้วประมาณแค่10คัน
กี่ชมรมอ่ะ
150คัน
แต่ตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่36ชมรมในภูเก็ต
หลัก
ใช่
ครับ
อ๋อวัน Bike Week นี่คือ36ชมรมมารวมกันใน
ครับ
Bike Week นี่เลยมาหมดไหมพี่
ครับคือคนทุกคนรู้จักกันหมด
รู้จัก
รู้จัก
เอาทั่ว
อืม
ครับครับ
ประเทศเลยมีเป็นสามเป็นอย่างที่ผมบอก300กว่าชมรม
300 ชมรม
ครับ
ฮะแล้วทั่วโลกประมาณโอ้เยอะ
มาหมด
เยอะครับเยอะ
ก็แสดงว่างานเนี้ยใครว่างก็มาวันเนี้ยรถกี่คันแล้วพี่
ปีที่แล้วเนี่ยมัน 4,500 กว่าคันที่เข้า
แล้วมันจะ
อืม
บ้านเรา
ไปเอาสถานที่ไหนไปรองรับวะพี่4,000กว่าคันเนี่ย
เขากระจายกันอยู่
ครับครับ
อ๋อเขาไม่ได้เป็นรวมจุดที่เดียว
ครับ
ไม่เวลางานเนี่ยเขาก็จะทยอยมาในช่วงแต่ละช่วง
แล้ว อืม
ครับ
อืม
ที่เขาจะมาเพราะงานเราไม่ได้มีแค่วันเดียวอะ
ครับ
ครับ
ตั้ง
ครับ
อ๋อมีทั้ง7วัน
ครับ
ใช่อ่ะ
ครับ
อืม
ปีนี้เป็นไงบ้าง
ปีนี้ตอบรับดีพี่เนื่องจากปีนี้ฉลองครบรอบ20 ปี
20 ปี
อื
20 ปีแล้วก็
ม
คนที่จัดรุ่นเก่าๆก็ลงมาช่วยกันหมด
อืมถือว่างานใหญ่ถือว่างานใหญ่
น้องรุ่น ครับแล้วก็คนรุ่นใหม่ก็แบบ active นะ
เออเพิ่งเข้าเพิ่งเข้า
ก็ active active ก็ทำให้กิจกรรมที่จะจัดขึ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะก็เป็นอะไรที่แบบเป็นรูปแบบใหม่ๆเป็นการต้อนรับ
ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ยาวมากเลยนะ7 วันนั้นมีอะไรบ้างเหรอพี่
ก่อนหน้านี้สุมัน
ครับ
ไปทำโรดโชว์ที่ไหนมาบ้าง
ฮะต้องโรดโชว์ด้วย
ผม
อ้าว
เหรอ
ครับ
ผมเคยเป็นส่วนหนึ่งไปอินโดนีเซียกับสุมัน
คือ ครับ
พี่เราไม่ได้แสวงหากำไรนี่เราต้องไปโรดโชว์ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่เพราะเราต้องให้เขาเข้ามาและเขาไม่รู้จัก
อ๋อ
คือขี่รถเที่ยวชอบเที่ยวมากกว่าพี่แล้วไปแต่ละที่ก็แบบ
อืม
ผมเลย
ไปทำไมฟรีล่ะแล้วก็หิ้วอะไรติดติดไปหน่อยแล้วกันไปโปรโมทนะครับ
ใช่ นี่แหละเขาอีหิ้วอย่างเงี้ย
แล้วพี่ไปโรดโชว์อ่ะแล้วพี่ไปโรดโชว์นี่ต้องเฮ้ยคำว่าโรด
ครับก็
ปีนี้เราไปที่ประเทศอะไรบ้าง
โชว์
ปีนี้ที่ผมไปมาก็มีเวียดนาม
อืม
ฮะ
ไปกัมพูชา
นั่น
อ๋อนี่
ไป
เห็นไหม
ขี่ไปเองเลยเหรอครับพี่
มาเลเซียก็
ไม่เขาก็บินไปแล้วก็
ครับ
อืม
มีหิ้ว
ครับ
บินไปแต่
ก็ไปเจอกับพวกกลุ่มฮาร์เลย์อะไร
มี คือแต่ละประเทศเนี่ยเขาเริ่มมีงานแล้วเราก็แบบแล้วผมก็เป็นสื่อด้วยผมก็เออไปเที่ยวแล้วก็โฆษณา
อ๋อ เราต้องจอยด้วยว่างั้นเถอะอ๋อครับครับ
ครับเราช่วยครับแล้วก็เขามีงานกันทุกประเทศ
อืม
แต่สิ่งที่เราไปเราก็ไปเปิดบูธประชาสัมพันธ์อะไรเงี้ยนะครับ
เออ นี่ในนาม magazine ของไลน์ไทยแลนด์อยู่แล้ว
ครับครับครับก็ทำให้
อ๋อ
คนที่ตอบรับอ่ะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นครับพี่ก็คือว่ากลายเป็น ทุกคน ชอบนะที่จะมาภูเก็ตแต่ถ้าเราไปเชิญด้วยกับพวกเราเองพานายกเทศมนตรีเมืองไปพาท่านผู้สื่อ
อืม
มันดูอบอุ่น
ข่าวไปเชิญ
เป็น
มันดูอบอุ่น
ทททให้การ
ทางการ
อืม
สนับสนุน
เป็น
อืม
ทุกวันนี้แบบ
ทางการอะไรเงี้ย
เขาดูเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวที่น่าให้การสนับสนุนครับแล้วก็
friendly
ใช่
อืม
ครับเราไปเชิญเองเนี่ย คือแต่ก่อนก็ชอบนะคนมาเยอะแต่ทุกวันนี้ก็มันก็เยอะจริงๆนะ
เชิญเองเออ
ก็เนื่องด้วย
ก่อนที่เราทำเมาครั้งในครั้งที่20
ครับ ครับ
หน่วยงานที่สนับสนุนที่เยอะขนาดนี้เพิ่งเข้ามาเนี่ยอย่างของจังหวัดเองเนี่ยปีที่เท่าไหร่พี่ที่เขาเริ่มหันมามองเราแล้วเอ้ยเราเขาสนใจสนับสนุนเนี่ย
คือในเรื่องของรูปแบบ
อืม
กับการจัดทำงานที่มันเป็นของภาคเอกชนที่อาศัยความร่วมมือกันทั้งจังหวัดมากกว่าพี่
ครับ อืม
ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตตั้งแต่เทศบาลเมืองตั้งเทศบาล
เทศบาล
ป่าตอง
นครการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
พี่มันต้องไปวิ่งเองมาตอนแรกว่าผมจะขอจัดงานแบบนี้ครับผมจะขอใช้พื้นที่อย่างนั้นอย่างนี้ต้องทำเองหมดไหม
ก็ทำด้วยนะแต่ทำไปแล้วเนี่ยต้องอย่าให้มันส่อไปในทางที่ผิด
อืม
อืม
โอ้โหนี่ระวังตัว
อ่าจริงไหม
ไม่แต่
ลำบากอีก
ผมพูดคือสุมันอ่ะเขาไม่ค่อยอยากพูดจริงๆนะผมพูดเลยนะ
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
อืม
ผมอยู่กับเขามาเกือบ
ครับ
หลายๆปีพักหลังเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของภูเก็ตไบค์วีคอ่ะ
เออ
คุณสุมันทำเองเกือบทั้งหมดคุณรู้ไหม
ไอ้เรื่องที่ผมบอกเมื่อกี้ติดต่ออะไรทุกอย่างอะนะ
เรื่องจริง
อ๋อพี่มันทำเองหมด
ผมพูดได้เลยเพราะอะไรรู้ว่าเพราะก่อนถึงงานเนี่ยเขาเตรียมงานมาปีข้ามปีเลยนะใกล้ถึงงานเนี่ยโดยเฉพาะต้นปีมาท่านผู้ชมคุณสุมันเนี่ยเขาจะเริ่ม
ครับ
contact แล้ว ทททว่าไงทางนู้นจะช่วยจังหวัดจะว่าอย่างไรอะไรเงี้ย
อืมจะช่วยอำนวยความสะดวกด้านไหนบ้างอะไรยังไงบ้าง่เพราะมันงานใหญ่อ่ะพี่
ใช คือมันจริงๆแล้วมันเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวอ่ะ
ใช่เม็ดเงินสะพัดเท่าไหร่
ลองถามสุมันดู
อืม เยอะไหมฮะที่คำนวณกันไว้
ที่ดูจากนักท่องเที่ยวถ้าปีที่แล้วเนี่ยเรามีรถเกือบ 5,000 คันปีนี้เราตั้งเป้าไว้เลย 5,000 คันแล้วก็
สตาร์ทที่5,000 คันก่อน
ครับ 5,000 คันแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาเขามาเขาไม่ได้มาคนเดียว
ผู้ติดตามอีก
ผู้ติดตามอีกเยอะครับครับบางท่านที่แบบ
ครอบครัวอีก
บินมาล่วงหน้า
ครับทุก flight เต็มเข้าภูเก็ตครับโรงแรมเต็ม
อย่างนี้
ครับ
ผมเชื่อมั่นว่าท่านผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่ตอนนี้แม้แต่คุณก้างเองไม่เคยรู้มาก่อนว่า
ครับ ครับ
รถ จากต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้ขี่มาก็มีเขาส่งมาคุณถามคุณสุมันลองเล่าให้ฟังดิว่าค่าใช้จ่ายต่อคนละเท่าไหร่
เขาส่งมายังไงเออเขาสไลด์มาเหรอฮะพี่หรือว่ายังไง
คือเนื่องจากการนำรถข้ามแต่ละประเทศเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายนะตั้งแต่ชิปปิ้งเอ่ยค่า
อืม ใช่
ครับ
เดินทางเข้าดูแลค่าเอกสาร
นี่คนมาจากอเมริกาขนฮาร์เลย์จากอเมริกามาขี่ที่นี่เหรอพี่
ใช่
เขาบางท่านเนี่ยเขาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวที่ขี่ออกจากประเทศอังกฤษ2ปีเพื่อหวังจะมาเที่ยวบ้านเรา
อืมคุณดูดิ
ครับ2 ปี
ขี่แล้วแวะมาเรื่อยเพื่อมาถึงบ้านเราเนี่ยนะ
คือเป้าหมายเลยคืออยู่ที่ภูเก็ต Bike Week อย่างเงี้
เออเออ
แต่เขาแวะมาเรื่อยไง
ยครับ ครับแล้วก็เมื่อสัก
เออเขาแวะมาเรื่อย
2-3 ปีที่แล้วเราก็จะมีแบบ พวกพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ในตะวันออกกลางไม่ว่าตั้งแต่เป็น
ครับ
โอ้
จอร์แดนจูดาห์
ใช่
ซาอุดี อียิปต์
อืม
ครับ
ครับเขาก็รวมๆกันในตะวันออกกลางเอารถใส่เครื่องบิน
ใส่เครื่อง
แล้วก็
คุณคิดดู
แพงนะเว้ยพี่แค่
ครับ
เข้าใจ
ครับ
ค่าขน
คุณที่
ครับ
รถระวัง
ดูใจเขารักแค่ไหนคุณดูดิ
ครับ ครับ
ใส่ระวางมาแล้วก็มาลงที่นี่
ใส่เครื่องมาแล้วก็มา landing ทีแรกว่าจะลง
อ่า
landing ที่ภูเก็ตมันก็ landing ไม่ได้เพราะมันมีเรื่องของ carnet เรื่องของภาษีอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ใช่
เออเรื่องภาษี
นะครับ เราก็ให้บอกเขาแนะนำไป landing ที่กัวลาลัมเปอร์เลยเขาก็ลงที่กัวลาลัมเปอร์แล้วก็ขี่จากกัวลาลัมเปอร์มาที่นี่อีกทีนึง
แล้วค่อยขี่จากมาเลเซีย นี่ไงผ่านด่านของเรา
เพราะ
นี่ถ้าเกิดเขาให้ land ที่เราเนี่ยจบเลยนะผมบอกให้
อันนี้ผมว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ต้องหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ขี่รถถึงจะเข้าใจ
อืมครับ
มันยุ่งยากมากไหมพี่
ไม่ต้องหารัฐมนตรีอ่ะดีนะท่านชาติชายเสียถ้าท่านชายอยู่ได้เลย
ครับ
นี่ไงท่านนี่ไงขี่อยู่แล้วรฟมอ่ะท่านรฟมท่านก็ขี่นะ
อ๋อ
อืม
เออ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 
เออผมเคยเห็นอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าเรื่องภาษีเนี่ยสำคัญนะ
อ๋อก็บอกว่าเอามาขี่อย่างเดียวไม่ได้เอามาขายเข้าใจป่ะ
ก็บ้านเรากฎหมายมันถูกบังคับไว้ยังไงอ่ะ
มันไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
อืม
อืมก็เลยต้องไปลงมาเลแล้วก็ขี่เข้ามานี่อืม
ก็ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ท่านหนึ่งถ้าเกิดว่ามาอยู่ในภูเก็ตสักเอาเป็นว่าหนึ่งอาทิตย์ที่เรา
อืม
ครับ
ตั้งเป้าไว้ก็คือตอนเนี้ยใน 5,000 คันก็จะสรุปแล้วจะมีแขกที่เป็นไม่ใช่คนภูเก็ตนะ
ฮะ
ก็ประมาณ30,000 คน
อืม
30,000 คน
เห็นไหม
5,000
ที่เราเพิ่มนะในช่วงเทศกาล
นะครับ ครับโดยเฉลี่ยก็เป็นคนไทย 50%
ครับ
เป็นชาวต่างชาติ
อีก
โอ้50
50%
50% 50
50 เลย
50 50 ครับครับแล้วก็
50 เลย อืม
ที่น่าปลื้มใจก็คือมาเลเซียเนี่ยครับปีที่แล้วมาตั้งเกือบ 2,000 คันนะครับ
โอ้โหคุณรู้นะ
ครับ
เขาขี่กันเข้ามาตั้งเข้า
ครับ ครับ
ก็ทยอยมา
มาจากเขา
ครับ
เดี๋ยวคุณคอยดูนะ
ทยอย
ครับ
ตั้งแต่เนี่ย
ครับ ครับ
10เนี่ยไล่ไปเลยตั้งแต่7
ครับ
8 9เนี่ยอาทิตย์หน้าคุณนี้ได้เสียงมอเตอร์ไซค์
ผมจำได้มีอยู่ปีหนึ่งที่เอาเฮลิคอปเตอร์ลงแล้วซีลลงอ่ะพี่
ครับ
ใช่
ครับ
แล้วอย่างนั้นเนี่ย
ไม่สองปีแล้วก็ปีแล้วเขาก็จัดนะ
2 ปีแล้วเหรอ อ๋อจัดใช่ไหม
ครับ
พอใช้หน่วยซิลที่ลงมาซ้อม
ครับ
แสดงว่าทัพเรือเห็นความสำคัญนะถึงว่ามาโชว์ขนาดนี้
โอ้
ครับ
พี่มัน
ปีนี้เป็น
ครับ
ยังไงบ้าง
ไง
และก็คือทางผู้บัญชาการนะครับของทัพเรือภาค 3พลเรือโทธารธรกระจัดสุวรรณนะครับ
อืม ใช่
ท่านเป็นคนที่ชอบเรื่องมอเตอร์ไซค์ด้วยแล้วก็
โอ้ ชอบ จริง
ครับแล้วก็ สิ่งหนึ่งก็คือว่า คนที่มานะครับเขาก็อยากจะรู้ศักยภาพของความปลอดภัยทางทะเลเพราะว่าที่เราจัดงานเนี่ยครับเรามีปัญหาตั้งแต่สึนามิมา
อืม อืม
อืม
เรา
ครับ
โดนเรื่องของพายุ
ภัยพิบัติต่าง
ภัยพิบัติต่างๆที่เกิดบริเวณในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยและที่สำคัญเนี่ยเรื่องของระเบิดที่เราได้ยินข่าวเพราะว่าแต่ละปีมันจะไม่เหมือนกัน
ๆอืม
อืม
บางปีก็ระเบิดที่บาหลีบางปีก็มีข่าวว่าจะระเบิดที่ป่าตอง
ภูเก็ตบ้าง
แหล่งท่องเที่ยว
อะไรเงี้ยครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ พอได้โชว์เรื่องศักยภาพทางเรือเนี่ยทางทะเล
เรามีความพร้อม
ทุกคนก็เริ่มเพราะว่ามันมีอยู่ปีหนึ่งครับจัดงานและเกิดแผ่นดินไหว ทุกคนหนีหายหมดเลย
เหรอ
ครับ
ใช่ใช่
ฮะอ่
ครับทุกคนหนีหมด
ใช่ใช่
ากลัวหมดกลัวหมดอืม
เลยทุกคนเลยครับก็คือกลัวเพราะว่า สึนามิยังเป็นภาพที่ฝังตาของพวกผมอยู่นะครับเพราะ
อืม
อืมก็ยังรู้อยู่อืม
ผมอยู่ตรงในเหตุการณ์ด้วยตลอดเงี้ยครับ
ใช่
อืม
ครับแล้วก็ทำให้ อย่างหนึ่งก็คือสายสัมพันธ์ระหว่างพวกผมเป็นผู้ชายพี่ยังไงก็ชอบทหารเรือชอบทหารชอบอะไรที่แบบ
อืม
ดูแล้วมัน
มันเป็น
แข็ง
ฮึกเหิม
ครับ
แรงแล้วมันนะ
ชอบที่แบบ ถ้าเราได้มีแนวร่วมได้มีอะไรที่เป็นทหารครับ
รู้สึกปลอดภัยรู้สึกทุกอย่างที่เขามาดูแลให้นะฮะ
ครับครับ ครับครับเพราะว่า
feedback ต่างชาติชอบไหมพี่ต่างชาติดูแล้วเขา happy ไหม
รูปแบบ
เขาเขา เขาพึงพอใจในการจัดโชว์มากกว่า
อืม
ในลักษณะที่เราได้รูปแบบของการจัด
รูปแบบของการจัดกิจกรรม
อืม
กิจกรรมว่ามันมีอะไรที่เป็นไฮไลท์ในแต่ละปีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคนในป่าตองเองเนี่ยครับก็ยังไม่เคยได้ดูภาพยกพลขึ้นบกเลย
อืม จริงจริง
เออจริง
ครับครับตั้งเป็น10
จริง
ปีนะครับ
นี
จริงครับ
ยังไม่เคย
่
จริง
เห็นครับ
สุพรรณเราจัดติดกันมา2 ปีแล้วนะ
ครับครับ
อืม
ปีแรกคุณรู้ว่าคนตกใจอ่ะเพราะเราไม่มีการนัดหมาย
ครับ ครับ ครับครับ
ใช่
เราไม่มีการโปรโมชั่นว่าจะมีอะไรทุกคนตกใจว่าทหารโรย
ครับครับ
มาทำอะไร
ตัวลง
ใช่ครับใช่ครับ
กัน จำได้ปีนั้นผมไปถ่ายรูปกับพี่
ครับ
ยกพลขึ้นบกอ่ะ
เออ
ครับ
คุณ
เออ
ใช่ครับยกครับใช่
เคยเห็นไหม
เออไม่เคย
คนในป่าตองเองก็ยังไม่เคย
ไม่มี
มันไม่เคยเจอเออ
ขนาดอยู่ในพื้นที่นะครับแล้วคนภูเก็ต
ไม่เลยอย่างว่า
ครับ
ไอเรือยกพลขึ้นบกไม่ต้องคนป่าตองหรอก
เรือเปิดหน้า
ครับ
ไม่เคยมาขึ้นผ่านป่าตองเอางี้ดี
ใช่
ครับใช่ครับ
กว่า
เอามันแหล่งท่องเที่ยวใครจะเอาทหารก็
ครับ
ก็ใช่ไง
แตกเขาก็แตกตื่นใจชักถ้า
ครับ
โอ้โหก็ตื่นแต่เขาเริ่ม
เกิดไม่
ครับ
ตะการตามีการยิงเป็นสีอะไรเงี้ย
เออ
ครับ
แสดงว่าความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่ทำให้เข้มแข็งมากขนาดนี้
ครับ ครับ
20 ปีไม่ธรรมดาพี่ก๊อฟกว่าจะผ่านอะไรมาบ้าง
ครับ
เคยคิดจะเลิกจัดบ้างไหมพี่ไม่ไหวละฉันรับไม่ไหวแล้วเบื่อ
เบื่อแล้วเหนื่อยแล้ว
มันถ้ามันเป็นงานบ้านเกิดนะพี่มันถึงเวลาก็จะแบบอยากจะทำงานนี้เพื่อแบบ
ไม่มีตัวตายตัวแทนด้วย
คือ ครับคือเราแค่แบบว่าเราอยากจะ
ไม่มีเลยเหรอ
คืออยากดูแลเพื่อนมากกว่าคือแบบในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยสละแล้วคือแบบคือแบบอยากจะดูแลเพื่อนหนึ่งอาทิตย์เนี่ยไม่ต้องคิดอะไร
เป็นคน friendly อาทิตย์เนี้ยดูแลเพื่อน
คือณวันนี้
มากก็อยู่ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนิสสันไลน์ไทยแลนด์ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตไบค์วีค
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ไม่มีใครจะปฏิเสธว่าไม่รู้จักเขานะเพราะอะไรนะว่ามันกลายเป็นโลโก้
อืม
ของภูเก็ตไบค์วีค
ของไบวี
เพื่อนๆเขาในทีมอ่ะโดยเฉพาะในทีมของภูเก็ตไรเดอร์คลับอ่ะ เขาก็เป็นคนที่ในทีมเขามีความสามารถตรงนั้นแล้ว พูดง่ายๆบ้านเราก็คือในหัวทั้งนั้นน่ะ
มีหน้าเห็นเวลาจัดจะมีป้ายไปยืนถือถ้วย
แต่ก็ช่วยกันนะ
เรียนเชิญอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ช่วยงานกันนะ
ครับ ครับทุกคนช่วยหมดครับทุกคนช่วยหมด
ก็ทีมเขาอ่ะช่วยกันหมดอ่ะ
ปีนี้นะครับมันมีตั้งแต่ อบตไม้ขาวก็จัดต้อนรับที่จุด
อืมเขารับไง
รับที่ checkpoint
checkpoint ครับก็คือ
นู่นจุด
เลย
ครับครับเพื่อแบบ
แรก
จุดด่านเนี่ยพอเขาเข้ามาเขาจะเจอโลกใหม่ก็คือว่า
First impression
คุณสุมันบอกท่านผู้ชมทางบ้านนี้นะว่า
ครับครับ ครับ
รถจากมาเลเซียหรือจากต่างแดนที่จะเข้ามาบ้านเราจะเริ่มเข้ามาบ้านเราเมื่อไหร่
วันที่10นี่จะเป็นคณะแรกนะครับวันที่10 เนี่ยเป็นครับเป็นคณะ
วันที่ 10
ประมาณ
ก็วันที่10นี้ผมว่าวันแรกก็ประมาณสัก300ส่วนมากจะเป็นเวียดนามเสียเกือบทั้งหมด
กี่คัน โอ้เริ่มนะเริ่มนะ
ครับเป็นเวียดนาม
ครับจะเป็นเวียดนามทั้งหมดเกือบทั้งหมด
ดูทะเบียนจะรู้นะ
ปีที่แล้วสุมันสกิดให้ดูจะมีกลุ่มเวียดนาม
ครับครับ ครับ ครับ
เขามานะเราตกใจเลยผมยังเฮ้ย
ครับ
เขาขี่มาจากเวียดนามเลยเหรอครับ
ครับมันมีเวียดนามมาก่อนกับจีนก็คือเขาจะทยอยลงเข้ามาก่อน
เออ
12 ปันนาเส้นนู้น
ครับ ครับครับครับหลังจากที่คนไทยเราไปเที่ยวกุนหมิงเราไปเที่ยวนะ
ลัดเข้ามาเลยโอ้โห ไปไป
เริ่มแล้วเริ่ม
แชงกรีล่าเนี่ย
เริ่ม
มีการติดต่อกันแล้วไง
ก็กลายเป็นว่ามันก็เริ่มเข้ามาแล้วก็
อืม
ตอนนี้มี concept ก็คือว่าเรา หลังจากรู้จักกันแล้วหลายๆประเทศใช่ไหมครับก็เลยบอกว่าเรามี
ฮะ
concept อยู่ concept หนึ่งก็คือเนื่องจากต้อนรับ EEC ก็ใช้คำว่า ASEAN Ride Together
อ๋อ
อ๋ออาเซียน Ride Together
ทั้งหมดเลยอาเซียน
ครับครับ
ใช่เอซี
เราอ่ะ
ครับครับแล้วก็
ใช่ใช่
อืม
คนที่ชอบ ในการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์2ล้อก็หวังไว้ว่า เฮ้ยถ้าว่าเราสักวันหนึ่งเนี่ยเราช่วย pushing ตรงนี้เนี่ย
ครับ
อือหือ
เราจริงๆนะเรานี่แหละที่จะใช้ถนนที่ข้ามไปข้ามมาไอ้คน
เออ
จริง
ที่บินไปบินมาเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนพวกเราอะเรา
ใช่คนขี่รถอ่ะ
ครับอย่างน้อยๆทุกด่านเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ด่านเป็นด่านเล็กๆค่อยจบตรงนี้ทุกวันนี้ด่านแต่ละด่านเริ่มเปิด
เข้าใจพี่ ใหญ่ขึ้นเข้าใจรถมากขึ้น
ใหญ่บางด่านก็ร้างไปแล้วอะไรเนี่ยมันก็เห็นอยู่อย่างเงี้ยครับก็ทำให้ว่า เวลาเราไปยุโรปอะครับมันจะมีเขาเรียกวีซ่าเชงเก้นใช่ไหมครับ
ครับ
อืมใช่เพราะโซน
เราจบทีเดียวปุ๊บเราวิ่ง10 ประเทศได้
ไปได้หมดเลย
ถูกต้อง
เลยครับ
ครับ
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าอาเซียนของเรารับเนี่ยถ้า
ครับ
10 ประเทศ
เปิด จ็อบทีเดียวปุ๊บไป10ประเทศได้เนี่ย
ใช
มันน่าจะ
่
happy กว่านี้
เราจะเป็นเส้นทาง
ขี่รถจะได้จะดีกว่านะ
ที่สวยที่สุดในโลก
สวยมากเลยนะ
เออ
ครับสวยที่สุด
ครับพี่
ผมก็ว่าน่าจะสวยที่สุดเหมือนกันนะ
ในโลก สวยที่สุดในโลกครับ
ใช่ก็เวียดนามพี่คิดดูมุยเน่อะไรพวกนี้น่าไปมากเลยนะแบบผมดูในแบบ
ครับใช่ครับใช่ครับ ครับ
ดูในเน็ตอะอยากไปมากเลยแล้วยิ่งขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะโหยิ่งมีความสุข
ครับ
เนาะ
เลยโอ้
ครับครับ
เอาแล้วเดี๋ยวมาดูความเปลี่ยนแปลงหน่อยเขารับอะไรเราบ้างยังไงบ้าง
ก็ เขารับ ในเรื่องของ
ในการต้อนรับเขาจัดอะไรยังไง First impression ข้ามาเลย
อ๋อ ครับก็คือพอ ท่านนายกนะครับสารวุฒิศรีคูคามนะครับท่านนายกอ้วนเราเนี่ยครับอบตไม้ขาวก็
อืม อบต
จัดทีมต้อนรับไว้กับทีมมอเตอร์ไซค์กลุ่มน้องๆพี่ๆที่อยู่ในไม้ขาวเพราะว่าการทำงานภูเก็ตไบค์วีคเนี่ย
ครับ
ทุกส่วนภาคส่วนก็คือตั้งแต่ทุกอบตก็จะเป็นนายกขี่รถมอเตอร์ไซค์เกือบตอนนี้เกือบทุกๆอบต
อืม ช่วยกัน เขาขี่เลยนะ
จะขี่รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์กันเพราะ
เหรอฮะ
เชิงทะเล
ว่า
อ๋อ
ก็ซูเปอร์ไบ
ครับ
อ่
ค์
ครับครับเขาก็
ไทฟูนดูคาตี้
า
จะขี่กันหมดทั้งเกาะครับก็กลาย
อะไรเงี้ย
ครับครับ
เป็นว่าโอเคช็อตแรกเข้ามา
อืม
ไม้ขาวรับไป
First impression ก่อนเลย
ก็มีจุด first ก็มีน้ำรถต้อนรับมี ผู้กำกับสถานีท่าชัยที่น่ารักมากครับท่านก็แบบเตรียมให้แบบ
อือฮึ
ในการจัดสถานที่ต่างหากในอำนวยความสะดวกนัก
อำนวยความสะดวก
อีกอย่างเราภาพมันออกไปอ่ะเราก็ได้
ท่องเที่ยว ครับ ครับครับ
อืมอืมอืม
ครับเพราะว่าในปีหนึ่งที่เขามากันเป็นพันหลายๆพันนะครับปีที่แล้วมีอุบัติเหตุแค่หนึ่งรายเท่านั้น
ใช่รายเดียวผมไป
อืมที่โค้งคอย
ครับ
ใช่ครับ
ครับครับมีแค่นั้น
นะพี่
เลยไปนิดเดียวรายเดียว
รายเดียว ด้วยที่แบบมันเหตุสุดวิสัยของเขาจริงๆนะครับ
อืม อืม
น้องใหม่ด้วย
เพราะน้องใหม่ครับจริงๆแล้วคนที่ขี่บิ๊กไบค์เนี่ยเรื่องของ
อืม
safety first เลยก็คือ
เพราะ
ใช่
ความปลอดภัยอันดับหนึ่ง
เขารู้แล้วว่ามันอันตราย
ไม่ตัวเขาก็ safe มากเลยนะเรื่องการแต่ง
ครับ ใช่ครับทุกคน safe ครับ
วันนั้นลื่นนะ
กายอ่ะ
ครับ
พี่เนาะอืม
ทุกคนมีภาระครอบครัวทุกคนรถนี่อย่างรถราคาแพงเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าทุกคนที่ชอบเนี่ยมันจะต้อง
เจอเม็ดทราย ใช่
ต้อง concentrate จากตรงนั้นเยอะ
ผ่านจะ step จะผ่าน
เออ
หน่อยอืม
step ในเรื่องของการทำมาหากินแค่เลี้ยงดูและก็คือเรื่องจากเรื่องท่องเที่ยวเรื่องจากสนุกเรื่องจากเพื่อนสังสรรค์
อืม
โอ้
ก็ ดีตรงที่ว่าอย่างนี้ครับที่ Break Point เนี่ยจะทำให้วันที่ 11 เป็นไฮไลท์ท่านจะได้เจอว่าคณะทั้งหมดเนี่ยจะเป็นรวมที่ท่าชัยใครมาก็แล้วแต่นะที่ 11 เนี่ยพอ4โมงเต็มปุ๊บเราเนี่ยจะฟันธงปล่อยธงขบวน
เราขี่เข้ามา
พาเหรดขี่เข้ามาเลยคือแบบ
คุณก็
เดี๋ยวก่อนนะ
จำไว้ท่านผู้ชม 11
ครับ 11 4 โมงเย็นครับ
11นะเจ้าบ้านที่ดีอย่าไปบีบแต่ไล่ใคร
ครับครับ
เออเขาจะมา
<laughs> เจ้าบ้านที่ดีอ่ะ
คือผม
จุด
ครับ
เราเข้ามาจากถ้าด่านตรวจภูเก็ตเนี่ย ไปทางที่ไหนสมัน
ป่าตองครับหาดป่าตองเลยครับ
เข้าป่าตองเลย
อืมเข้ามาตอง
ครับ คือถ้าเราปล่อยให้ทุกคนไหลก็ได้นะครับแต่เนื่องจากว่าต้องขอความกรุณากับประชาชนชาวภูเก็ตทั้งหมดเนี่ยครับ
อืม
ดูขบวนนี้ครับแล้วเราให้เกียรติเขาแล้วก็
เราจะสวยนะอืม
เป็นเจ้าบ้านที่ดี
ขอ เจ้าหน้าที่
ใช่ใช่
เออ
ทาง ตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตเองก็ให้ความสนับสนุนเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยทางผู้บังการเองก็สั่งให้ผู้
ครับ อืม
อืม
กำกับช่วย ตั้งแต่ตำรวจทางหลวงลงมาช่วยทางตำรวจ
ดูแล
ฮะ
ท่องเที่ยวช่วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราปิดถนนพาเหรดเข้ามา
ครับ
อืม
คนที่มาเนี่ยครับบางท่านเนี่ยครับเป็นเขาเรียกว่าตวนกูก็คือเป็น เขาเรียกว่าเป็นกษัตริย์
ตวนกูอ๋อเป็น
ตวนกูของ
ใช่
ตวนกูเลย
ประเทศครับ
ตัวใหญ่
เออเป็น
ครับก็คือตอนนี้เรามีตั้งแต่ของมาเลเซียมีตั้งแต่ตวนกูที่มาจากรัฐ ยะโฮที่ติดกับสิงคโปร์
อืม ครับครับ
ๆอืม
ครับแล้วก็จากโกลันตัน
กาลันตัน
ก็มาซึ่งสองท่านเนี่ยถ้าไม่เป็นเจ้าชายก็เป็นในเครือของกษัตริย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ปรินซ์หรืออะไรสักอย่างอืม
การต้อนร
ทายาททายาทั
บของเราเราก็อยากให้สมฐานะในขณะที่ว่า
ใช่ มีผู้นำหน่อยครับ
บางทีท่านเขามาเราไปดูเขาต้อนรับระดับเมืองกันเลยเนี่ยเราก็ทำเท่าที่ในวงการเราจะ
อืม
คือเขามาเนี่ยท่านแจ้งไหมว่าท่านในระดับขนาดนี้มีคนต้องติดตามต้องมีอะไรวุ่นวายยังไงเยอะไหม
ทำได้ ครับ พวก biker ไม่ค่อยมากเรื่องนะครับเพราะว่าเรื่องของฐานะการเงินเนี่ยก็ค่อยว่ากัน
อืม
ผมเคยเจอสุลต่านท่านหนึ่งมา
ครับครับ ครับ
พักที่ภูเก็ต
สุลต่านเลยเหรอพี่เนาะ
ครับเพราะขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับเราไม่รู้ว่ารถของใครของท่านหรือของเราว่าใครจะเสียก่อน
ตามสะพานตัว ไม่รู้หรอก
ถ้าเกิดว่ามันอยู่ที่ว่าสังคมเนี่ยทำให้พูดจาดี
เอื้อ
อืม
ให้มีการนับถือการเอาใจใส่ซึ่ง
กัน ฮะ
ใช่
กันและกัน
ท่านก็ไม่อ๋อมา
ไม่เวลาติดดินนะท่าน
ครับ
เอ
มา
ครับครับ
อมี
นั่งถ่าย
ครับ
รูปอะไรเงี้ย
เรามีรัฐมนตรีหลายท่านครับที่เดินทางก็ช่วงนี้ก็แบบของคนก็
ต่างประเทศนะ
ปีแล้วก็มีเนาะรัฐมนตรีมาใช่
ครับมีอดีตผู้ว่าเขาหลายท่านที่จะเดินทางมาร่วมด้วยของจังหวัดประเทศไทยเราแล้วก็
อืม โอ้ไม่ธรรมดา
ผมบอกแล้วภูเก็ตเนี่ยใครๆก็อยาก
ครับ
อืม
ภูเก็ตมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ในเรื่องของสงกรานต์และอย่างหนึ่ง
ครับ
ปีนี้ความเตรียมพร้อมเรื่องของงานก็เยอะ
อืม
ก็คือปีนี้เนี่ยเราก็มุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างภาพตำนานของภูเก็ตไบค์วีค
อ่ะ
อ่
ครับ
เดี๋ยวเรา
า
ครับครับ
เบรกตรงนี้แป๊บหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่า
ครับ ครับ
Bike Week ปีนี้ครบรอบ 20 ปีเนี่ยหลังจากที่เรารู้ประวัติแล้วก็รู้วิธีแล้วก็รู้แขกแล้วและตอนนี้
อืม มีอะไรบ้าง
กิจกรรมจะใส่อะไรยังไงบ้าง
มีไฮไลท์อะไรบ้าง
และเราเนี่ยอยู่บ้านเราเนี่ย
เดี๋ยวเราจะช่วยกันยังไง
เราจะช่วยยังไงไม่ใช่ไปบีบแตรไล่เข้าไปโน่นเอ้ยทำไมมันวุ่นวายยังไงเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันเดี๋ยวช่วงนี้เบรกสักครู่ครับ